สวัสดีครับ พบกับรายการ Cereal ใส่ไข่ได้อีกครั้งหนึ่งครับ วันนี้ผมมีเรื่องราวที่น่ารักน่ารักของครอบครัวมาเล่าให้ฟังครับ มีเพื่อนซี้สองคนครับ ถูกเชิญไปในบ้านของฝ่ายหนึ่งครับ ไปกินอาหารนะครับและเพื่อนที่เป็นแขกก็รู้สึกประทับใจตั้งแต่ประตูทางเข้าเลย พอเมื่อกดออดครับภรรยาก็ออกมาต้อนรับ แล้วก็ สามีนะครับก็โอบกอดภรรยา แล้วก็ ถามไถ่ภรรยาว่าเป็นยังไงบ้างวันนี้นะครับ แล้วก็ชื่นชมภรรยาว่าเธอเป็นคนที่น่ารักมาก แล้วก็เดินทางเข้าไปกินข้าวในบ้านกันนะครับขณะกินข้าวกัน แล้วก็สามีเนี่ยก็ชื่นชมภรรยาเลยว่าโอ้ทำอาหารอร่อยมากเลยเนี่ย สายเพื่อนที่เป็นแขกก็ประทับใจมากครับ โอ้โหทำไมคุณต้องชื่นชมภรรยาขนาดนี้แสดงความรักตั้งแต่หน้าประตูบ้าน บอกการทำอย่างนี้นะมันทำให้ครอบครัวชีวิตแต่งงานเนี่ยดูมีความสุขมากขึ้นอีกนะรู้ไหม โอ้ คนที่เป็นแขกก็รู้สึกประทับใจก็คิดว่าเอาแล้ววะจะเอาไอเดียเนี้ยกลับไปใช้ที่บ้านบ้าง เสร็จแล้วครับเมื่อเขาก็กลับบ้านเขาก็ทำอย่างเดียวกันครับพอภรรยามาเปิดประตูบ้านเสร็จก็โหเข้ากอดเลยครับโอ้แล้วก็ชื่นชมภรรยาโอ้วันนี้คุณดูดีมากเลย หลังจากนั้นเขาก็ชื่นชมภรรยาต่อครับว่าโอ้โห ผมเนี่ยช่างเป็นผู้ชายที่ดีที่สุดโชคดีที่สุดในโลกเลยที่ได้แต่งงานกับคุณ โอ้ภรรยาที่ได้รับการสวมกอดแทนที่จะดีใจมากมายกลับร้องไห้โฮเลยครับ เราบอกว่าเกิดอะไรขึ้นกับคุณเหรอวันนี้อย่างเงี้ย ภรรยาก็ตอบครับ มีข่าวว่าลูกชายของเราชกต่อยกับเพื่อนที่โรงเรียน แล้ววันนี้ตู้เย็นก็พังของเราเย็นเสียหมดเลย และที่สำคัญนะ คุณกลับบ้านนะยังเมามาอีก ฟังดูแล้ว นโยบายที่เขาจะเอากลับมาใช้มันน่าสนใจนะฮะ แต่นั้นพบว่าเอ๊ะสิ่งที่มันทำไปเนี่ยมันแตกกันอย่างสิ้นเชิงนะ น้องครับพระคัมภีร์กำลังเตือนเราครับ เตือนผู้ชายนะครับว่าผู้ชายต้อง วันนี้ขอเตือนผู้ชายพูดกับผู้ชายสักหน่อยนะครับ ใน ในเอเฟซัสครับบทที่ห้า ข้อยี่สิบห้าว่าฝ่ายสามีจงรักภรรยาของตน เหมือนอย่างที่พระคริสต์ทรงรักคริสตจักรและทรงประทานพระองค์เองเพื่อคริสตจักร พระคัมภีร์ตอนนี้น่ารักดีนะครับ พระองค์เตือนผู้ชายให้รักผู้หญิงมากๆแต่ไม่เตือนผู้หญิงให้รักผู้ชายเพราะเมื่อผู้หญิงรักแล้วผู้หญิงรักเลย แต่ผู้ชายเนี่ยมักจะมีอะไรบางอย่างมาดึงความรักไปนะครับอย่างเช่นเรื่องนี้ครับ สุรานี่อาจจะดึงความรักของผู้ชายคนนี้ไปนะ สิ่งที่เขาพยายามลอกเลียนแบบดีไม่รู้เขาไปเมาจากไปบ้านเพื่อนคนนี้หรือเปล่านะหรือระหว่างทางซัดมาตามทางนะฮะเข้าบ้านแล้วเมาแอเลย หรืออาจจะเพราะกลัวไม่เคยทำอย่างนี้มาก่อนต้องทานสุรา ย้อมใจให้มีความกล้าที่จะทำสิ่งนี้นะไม่เคยทำมาก่อน อย่างไรก็แล้วแต่ครับผมว่าเราน่าจะ คนที่เป็นผู้ชายนะครับจงรักภรรยาครับให้เกียรติและทำอย่างดีที่สุดครับไม่ใช่เอาแบบไม่ดีไม่ดีมาให้นะครับถึงแม้เราจะพยายามพูดชมยังไงก็ตามมันไม่ดีขึ้นหรอกครับ จงดีจากภายในครับ และผมเชื่อว่าภรรยาจะสัมผัสความดีงามนะครับและครอบครัวชีวิตของท่านจะมีความสุขแน่นอนครับ พบกับรายการ Cereal ใส่ไข่ได้ใหม่ครับทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ